ย ถ้างั้นต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่มาร่วมสนุกกับพวกเราในวันนี้นะฮะ
ครับผมมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอให้ทุกคนเดินทาง
ไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดิภาพนะครับระวังป่วยกันนะ
ครับ รักษาสุขภาพด้วยนะ
วันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครั บ
ปรบมือให้ด้วยค่ะ นิวคราทินและคุณปาปาวลีขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สุดยอดสนุกนะฮะเราก็แอบเต้นกันใหญ่นะฮะขอบคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ ไม่เป็นไรค่ะใจเย็นๆใจเย็นๆชุลมุนนิดนึงนะคะถึงแม้ว่าฝนจะโปรยปลายค่ะแต่การแสดงของเรายังคงมีต่อไปนะคะก็ต้องบอกว่าผ่านไปเพียงแค่ช่วงแรกเท่านั้นนะคะอีกสักครู่หนึ่งนะคะวันนี้ค่ะทุกท่านจะได้พบกับศิลปินอีกหนึ่งท่านนะคะวันนี้ใครมารอศิลปินอีกท่านคะมารอใครกันคะ
ใจเย็นนะฮะ
อะไรนะคะ
ไหนขอเสียงทีมพี่เพียวหน่อยครับ โอ้โหนะ
นะคะ
โอเค
อดใจรอสักครู่นะคะเพราะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนวงนะคะก็จะมีการ testing sound check สักเล็กน้อยนะคะแล้วก็ระหว่างนี้ค่ะระหว่างที่เรารอคอยอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะคะเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์เล็กน้อยละกันเพราะว่านอกจากเวทีย่อยแล้วค่ะด้านหลังนะคะของคอยกับอาร์ตนะคะก็คือด้านหน้าของท่านถ้ามองตรงไปค่ะทะลุไปเห็นเวทีหลักนะคะ ต่อด้านหน้าได้เลยนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะ
ไม่โดนหนูเพิ่งเลิก